โทษนะคะ
นี่
ค่ะว้า
นี่นี่นี่ดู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 
ย บิวตี้คนสวย
อันนี้เป็นเซตที่แบบว่า นี่
อันนี้ตั้งใจจัดให้เลยนะคะ
ค่ะ
นี่โอ้ขอบคุณมากๆเลยครับ
ค่ะ
อันนี้ดูทุกคน นะเห็นไหม
ค่ะ
ดู โอ้โห เอามาปลาแซลมอนแซ่บๆดิ
อื
โอ้โห
มฉ่ำเนาะสดเนาะ
ฉ่ำมาก ดูก็รู้เลย ดูก็รู้เลย ใส่ แล้วก็วาซาบิ มา ใส่ไปเลยครับ
หวานไหม ฉ่ำไหม
มาก ขออีก <laughs> ขออีก โอ้ย มาทุกคน เอาเข้ามาใกล้ๆนี่เข้ามาใกล้ๆ ทะเลล้วนๆวันนี้ มาจัดทะเลนะครับผม <laughs> กุ้ง อันนี้กุ้งแม่น้ำกุ้งมังกร ปูดอง ปูเนื้อ กุ้งเทมปุระ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ปังปอนพามากิน ร้านชาบู โอ้โห ชาบูนะครับ สาขาวลินนะครับ พอดีปอนเห็นในเพจด้วยพี่น้องด้วยคนเป็นตาแสบก็เลยมาอุดหนุนนะครับผมมาพี่น้องมาบอกหลายขออนุญาตกินก่อนเลย โอ้โหกุ้งเทมปุระพี่น้องนี่ ขอชิมก่อนเลยนะครับโอ้ยสั่นสั่นสั่นไม่เคยกินพี่น้องเลย
อันนี้กุ้งทอด
คำแรก จัดไป อร่อย ทุกคน
ตัวนี้อีกก็ได้
ตัวนี้
อืมน้ำมันเยิ้ม
ตัวนี้ ไข่ ขอกินแบบ original เลย ไม่ต้องใส่น้ำจิ้มอะไรเลย หวาน เขามีน้ำจิ้มให้ด้วย ซีฟงซีฟู้ดก็มีให้น้ำจิ้ม ราดไป ว้าว
อืม
แซ่บ อร่อย อร่อยมาก
ต้นนะคะ
นี่
ค่ะว้าว
นี่นี่นี่ดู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 
บิวตี้คนสวย
อันนี้เป็นเซตที่แบบว่า นี่
อันนี้ตั้งใจจัดให้เลยนะคะ
ค่ะ
นี่โอ้ขอบคุณมากๆเลยครับ อันนี้ดูทุกคน
อืม
โอ้ย
เออ
น้องเขาเอาจัดมาให้เดี๋ยวพี่น้องมาเบิ้งเด้อบัดนี้เด้อเดี๋ยวขออนุญาตจัดโต๊ะก่อนนะครับนะเห็นไหม
ค่ะ
เจ๊โอ้โห ชุดนี้ ไม่ใช่เขาจัดให้แต่ผมนะครับ ลูกค้าท่านอื่นเขาก็จัดให้นะ ขอแค่บอกเขา อันนี้เป็นเซตชุดใหญ่อะพี่น้อง เอามาปลาแซลมอนแซ่บๆดิ
อื
โอ้โห
มฉ่ำเนาะสดเนาะ
ฉ่ำมาก ดูก็รู้เลย ดูก็รู้เลย ใส่ แล้วก็วาซาบิ มา ใส่เลยครับ
หวานไหมฉ่ำไหม
มาก ขออีก <laughs> ขออีก โอ้ย มาทุกคน เอาเข้ามาใกล้ๆนี่เข้ามาใกล้ๆนี่ ตาเหลือก อร่อย ตัวนี้อะไรน้องไออธิบายให้หน่อยนี่
ก็เป็นแซลมอนซาซิมิ
ตัวเนี้ยข้างบนเนี่ย
อันนี้หอยนางรมเกาหลีหอยนางรมจิ๋ว
นี่ใคร เหรอมา ทำไมน่ารักจังเลย
แล้วมันใส่สั่งได้เรื่อยๆเลยนะ
โอ้ทำแบบน่ารักมากเลยจัดสวยมาก
<laughs>
เดี๋ยวจะขอเขาไปไว้ที่บ้าน <laughs>
ไปเลยไปเลย
ดูดิ
ไป
โอ
อืม้
ย ทำไงอ่ะทำไงต่อทำยังไงต่อ
กินของเลย
เรื่องพี่น้องเนี่ย เนื้อเด้งๆโอ
ทุกคนต้องมีครั้ง้แรกเสมอ
ผมขอแบบ กินไม่ต้องจิ้มนะผมอยากสัมผัสแบบ ว่าจะเด้งแค่ไหนมาเด้อพี่น้องเด้อ อร่อย แซ่บแซ่บแห้ง
เอากุ้งแม่น้ำอีกไหม
มา นี่ไงปูนี่
อันนี้อะไรสวัสดีค่ะ
น้องไอให้น้องไอกินด้วย จัดเลยจัดเลย
ลองตัวนี้ ลองตัวชีส
ดูดิ
กินพวกนี้เนี่ยต้องยอมเปื้อนหน่อย
กุ้งแม่น้ำนะ มันก็ต้องใช้มือแหละเนาะ
ใช่
ไม่งั้นเราไม่ได้เซียนเหมือนเขาที่มาเจาะแบบอะไรแบบนี้
อืม
ว้าว
อืม
ไงบ้างคะ
หวานเนาะ
หวานมาก ไข่
คือตัวเล็กอะแต่ว่ามันสดอะ อืม
โอ้โหแล้วดูชุดนี้ชอบมากเลย คือเขาจัดสวยมากเขาแบบศิลปะมากเลยนะ ทำมาได้ดีมาก
ปกติไอจะเป็นคนไม่กินมันกุ้งนะ วันนี้ลองเปิดใจกินดู
เหมือนใจกินดู
ต้องตัวเล็กไง อร่อยอร่อยไม่เลี่ยนเลย
ชื่อร้านโอโหชาบูนะครับทุกคนถ้าใครอยากมาก็ search เลยอยู่ในตัวอำเภอวารินชำราบนะครับร้านนี้ดังมากอยู่ในเพจ อ่ะจัดกุ้งหน่อยเทมปุระค่ะหน่อย
กุ้งทอด
ใช่ใช่ไหมกุ้งชุบแป้งทอดหรือกุ้งเทมปุระเอาเหรอไม่รู้นะนี่บอกผิดนี่แหละคนบ้านนอก
กุ้งชุบแป้งทอด อืม กรอบ อืม
เรื่องหนาเพิ่นฟินมาพี่น้องโอ้โห นี่ดูเนื้อครับ ทุกคน ดู โอ้โห
ซีฟู้ดไม่ต้องเลยใช่ไหม
หอมแบบ จิ้มหน่อยจิ้มหน่อยเดี๋ยวเขาโกรธว่าไม่จิ้ม เดี๋ยวน้ำจิ้มเขาโกรธ มา ขอนี่หน่อย ราด <coughs> มา โอ้ยอร่อย เอาแบบชาบูด้วยหน่อยมันเยอะมาก หลายอย่างพี่น้อง
ชาบูก็มีนะ
เขามีชาบูให้ด้วยนะครับใช่เป็นชุดเลยนะครับผม
มันก็เป็นชุดมันชุดเลยอ่ะ
และสั่งได้กี่อย่างเนี่ยผมจะเอาให้ดูเลยนะทุกคน กี่อย่างอ่ะดู สั่งได้3แถวเลยนะครับทุกคน
ถ้าเป็นราคา599นะ
599นะครับผม
599จะสั่งได้
สั่งได้หมดเลย <laughs> นะครับ
เออใช่
โอ้ อร่อย
ถือว่าโอเคเนาะสำหรับราคา599เพราะว่าดูแซลมอนที่เขาให้มา ได้สั่งก็คุ้มแล้วนะ
ผมขอแบบ เอานี้เลยแล้วกัน ดอกกุหลาบ โอ้โห ไปแซลมอนเกิดมาชาติเดียวกินโดดพี่น้องเอ้ย ผมก็กินทะแหลกละชุดใหญ่ๆแนวนี้ อร่อย แซ่บแห้งพี่น้อง <laughs> จัดแล้วจัดแล้วจัดแล้วน้องไอจัดแล้ว ว้าว
อืม อืม วาซาบิขึ้น
ขึ้นสมอง ขึ้นสมอง เขาก็จะมีปลาหมึกให้ด้วยนะนี่ไงปลาหมึกแต่ปลาหมึกจะอยู่ใช่ปลาหมึก
เนื้อปลาหมึก อ๋อนี่ไงปลาหมึก
นั่นแหละปลาหมึกค่ะ
เด้งเนาะ
แซ่บแซ่บแห้ง
จับมหาศาลจ้า
แซ่บมหาศาลจ้า หอยครับขออนุญาตเอาหอยนะ
เรียกหอยเป๋าฮื้อ
ใช่ไหม
ใช่
มา คำแรกเขาต้องกินแบบไม่ต้องจิ้มเลยเนาะลองดูรสชาติมันจะเป็นยังไง กรุบกรุบ มีความเค็มนิดนึงนิดนึง ทีนี้เราก็จะใส่วาซาบิไปด้วย วาซาบิ ขอ เอาอะไรดี ปลาหมึก น้ำตาแตกเลยพี่น้อง นะ กินปูแล้ว ปูดอง จิ้ม อร่อย
หวานไหมคะ
หวาน หวานมาก บวกกับน้ำจิ้มซีฟู้ด ราดไป อร่อย อร่อยมาก ดูเนื้อด้วย จิ้มไป อร่อยมาก เผื่อใครสนใจจะมานะทุกคนนะวันนี้ ผมไม่ได้มา ได้รีวิวนะครับผมมากินมาอุดหนุนเพราะว่าร้านเขาน่ากินมาก ว่าเห็นคนมาก็แชร์แต่เพจเขาอ่ะเพจร้านนี่ นะครับอาหารหลายอย่างชื่อร้านเป็นชื่อร้านโอ้โหชาบูเด้อพี่น้องเด้อ
มีหลายราคานะเริ่มต้น199 บาทนะคะ
ใช่ครับเนี่ย
นี่ แต่ว่าตัวที่ไอกับพี่ปอนกินเนี่ยจะเป็นตัวนี้
นี่ครับ
599
นี่ สั่งได้หมดเลย คือ ชุด599เราสั่งได้หมดเลยทั้ง199ทั้ง299สั่งได้หมดเลยเหมาหมดเลยนะครับผมมีโปรโมชั่นหลายๆอย่างด้วยลองมากินดูปอนบอกเลยว่าของเขาสดมาก และปอนก็จะไปขออนุญาตกินต่อข้างหลังนะครับ ขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆนะครับผมปอนกับพามากินอาหารทะเลมื้อนึงนะครับผมพี่น้องรู้ไหมร้านอยู่แถวไหนร้านอยู่หน้าปากซอยบ้านปอน เยื้องๆกันน้อยเดียวปอนเดินมานะครับผมพี่น้องปอนขอตัวลาไปก่อนพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
บอกเลยว่า จุกมาก อืม อร่อยเนาะ ซูชิอะไรซูชิหน้าปลาไหล
ชูชินี่ชูชิหน้าปลาไหลโล อร่อยมากน้องไอ
เหรอ
ทุกคนปอนจะบอกว่าอร่อยมาก มาเอาไปเลยคำที่สองทั้งนั้น
สี่คำไปเลย
ส่วนใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆ อร่อย